เก็บสดใส่ทางด้านแกเนเตอร์ไปแกเนเตอร์หายไปเดเซอร์ก็ล้มลงไปเช่นกัน แล้วตรงนี้ยังไงต่อไอชอบุญเข้ามามีการแซบตัวเข้ามาหาแล้วทางด้านของโซซิเลอร์เข้าไปที่บิดเต็มเต็มอย่างโซเบิร์ตหายไปแล้วแมกตี้กดอัลติเมทฟางคายกดมาแล้วดูดมาตรงกลางอีกฟิลจากเอนจิเนียร์เบรกเอาไว้แต่เหมือนจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วนี่ครับ ลาวาเสิร์ชจากแม็กมัดเข้ามาเสริม damage ไว้แล้วก็ตายลงไปเก็บไปหนึ่งแต่ว่าตัวเองต้องเสียชีวิตมาผลักบิงเข้าไปแมนนี่เสิร์ชต่ออีกคนหนึ่งครับกลางวงหายห้า five man wipe อีกหนึ่งรอบจากทางด้านของหมูห้าตัว ใช้อยู่ใช้อยู่แต่ว่ามูนคลีนบอกกดปิคบีแล้วกดชักกิเทนแล้วขอขอสักคิวเถอะขอให้แสดงอรรถประโยชน์ของมันหน่อย แล้วพอชักกิเทนหมดก็ตายตรงนั้นครับเอฟเอไม่ตายอยู่ดีครับกัสมารอบนี้ได้มาเป็นกเดเตอร์ แล้วเข้าไปกดอัลติเมทกลางวงแต่โซซิเลอร์โซเบิร์สไปเหมือนจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่พยายามจะตีฮุกคีเปอร์ฟอเรสแล้วมีออปชั่นมาดึบดึบดึบกลางวง นี่ก็ดันเข้ากลางครับแล้วปิงเข้าไปดูดรวบมาพอก็อีกทุกอย่างแล้วหายไปโคตรไวครับไม่ถึงสี่วินาทีครับหมดตี้ไหมหมดตี้ครับ